อาตมาเคยเป็นเด็กน้อย ในสมัยหนึ่งในย่าย เป็นผู้ที่เขาวัดดีแท้ๆอืมเฮ็ดอีหยังท่านบอกให้มีเมตตา แล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตา จังสี่ใดเป็นต้น แกก็ว่าของแกอยู่เรื่อยๆไป นะ อืมนะ ให้พิจารณา ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ ถึงแม้เอาหัวปลามาทุบอยู่ เอากบมาทุบหัวมันอยู่ เล่าก็สอนว่าให้ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ เนี่ยเออสันผ้าใส่หัวกบอยู่กับว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ย เดี๋ยวแก้กันมาสั่นว่าเดี๋ยว อืม คือเมตตามัน อันเมตตามาอยู่ในปากเขาหันนา อ่ามือกำสันผ้าใส่หัวมันอยู่นั่นบ่ฮู้จัก ว่า เมตตากรุณามุทิตา ทุกขังอนิจจังอนัตตาเนี่ย เฮ็ดจังซี่แล้วก็หาย แต่ว่ากบเนี่ยมันตาย สันผ้าใส่หัวกบอยู่มันก็มาอนิจจังอยู่ทุกขังอนัตตาอยู่ ว่ามันแมนอยู่ ว่ามันเสกสรรเท่านั้นมันก็จะหายไปจังซั่นนะ แล้วก็ถือมาเรื่อย เรื่อยมาจังซั่นเนี่ยนะ คันคาซัดเห็นไหมว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ หลง